โอ้โหวันนี้ตอบยากเพราะว่าภายนอกแต่ละคนไม่เหมือนกันมันปัจเจกมากนะครับเนาะภายนอกเช่น จูบเฉยๆเรียกภายนอกไหมหรือว่ามี oral sex หรือว่าจะมีแค่แบบจับน้องชายน้องสาวเล่นกันหรือว่าจะมีการ hand job ให้กันก็คือการใช้มือช่วยนะครับเนาะถามว่าท้องได้ไหมจริงๆท้องไม่ท้องมันอยู่ที่ว่าอสุจิกับไข่มันเจอกันหรือเปล่านะครับเนาะถ้าไม่ได้มีการสอดใส่หรือว่าไม่ได้เอาน้ำอสุจิเนี่ยเข้าไปในช่องคลอดแล้วไปเปิดโอกาสให้ไม่ได้เจอกันตรงนี้โอกาสท้องก็จะน้อยนะครับเนาะเล่นเล่นกระตุ้นกันภายนอกถูๆไถๆกันนี้อาจจะโอเคแค่สำเร็จความใคร่แล้วก็จบตรงนี้ก็โอเคแล้วครับก็ไม่น่าจะท้องอะไร หลายคนยังเชื่อผิดๆนะครับว่าแตกนอกจะไม่ท้องอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเวลาที่เรามีอะไรกันนะครับแล้วตอนที่มันมีน้ำหล่อลื่นอยู่ในระหว่างที่เรากำลัง make love กันเนี่ยโอเคมันอาจจะมีอสุจิปนมาได้ประมาณ 10-20% อันนี้แล้วแต่คนด้วยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ามีอะไรแล้วมาแตกนอกไม่ได้รับประกันว่าจะไม่ท้องนะครับยังมีโอกาสท้องอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยดีที่สุดแนะนำว่าใส่ถุงยางจะดีกว่าอย่าใช้การแตกนอกเป็นการคุมกำเนิดนะครับไม่ถูกต้องนะ ก็คือถ้าเรื่องท้องเนี่ยโอกาสท้องยังมีอยู่แต่เพียงแต่ว่ามันน้อยนะครับเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยประจำเดือนแต่ละคนมาไม่สม่ำเสมอด้วยเพราะฉะนั้นการคำนวณรอบเดือนเนี่ยมันอาจจะไม่คงที่ก็อาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้โอกาสท้องยังมีอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้มากแค่นั้นเองครับ ช่วงที่ผู้หญิงมีประจำเดือนนะครับหรือที่เราเรียกฝ่าไฟแดงแล้วเราไปมีอะไรตรงนั้นเนี่ยจริงๆระบบภายในผู้หญิงค่อนข้างจะเสียสมดุลแล้วก็มีโอกาสติดเชื้อโรคได้ค่อนข้างสูงนะครับเนาะก็คือมันจะมีความเสี่ยงมากกว่าหากว่ามีโรคทางเพศสัมพันธ์หรือว่าเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆอะไรพวกนี้เนี่ยความเสี่ยงมันมีอยู่แล้วโอกาสติดเชื้อก็จะมีตามมาแล้วก็เกิดปัญหาในระยะยาวได้จริงๆถ้ารอได้ก็รอนะครับคุณผู้ชายหมอแนะนำว่ารออีกนิดนึงหรือไม่ก็ใช้ถุงยางจะดีกว่าครับ